รถพ่อสุด แม่งเดินลงไปศูนย์อาหารเนาะ ไปลุ้นศูนย์อาหารเด้อวันนี้ ไปเดิน อยู่กับรถพ่อนะครับพี่เดี่ยวหลับอยู่กับรถพ่อนะครับ พี่เดี่ยวมาช่วยซ่อมถนน โอ้โห มาช่วยซ่อมถนนไม่พอยืนแท็กหล่อด้วย
ครับประกัน
ให้ดูด้วยพี่เดี่ยวดูท่าเดินเขา
เขาไม่ได้เดินแบบการกลวยเลย
ท่าอารมณ์ดีของเขาครับ พี่เดี่ยว ท่าเดินแบบอารมณ์ดีกับจานเป่าครับ
กองเชียร์
ของเล่นเต็มเลยเห็นไหมน่ะ
โอ้ยเดินเลย
แตะ
โอ้ เขาเดินกับแอปเป่า
เปลี่ยนบ้า
โอ้จะมาช่วยซ่อมถนน
อาจจะเหม็นยางไม่ต่อยอ่ะ ไม่เล่นเหรอ เล่นหน่อยสิพี่เดียว ไม่เล่นให้พักเล่นหน่อยเล่นหน่อยเออนั่นแหละหยิบขึ้นหยิบ
พี่เดี่ยวยา เดี๋ยวถนนพัง
โอ้ยกองเชียร์
ขยับไปก่อนครับ
มาดีกว่าไหมครับมันเขาอยากจะลงนะ
แอดมีเอสเอสเขาจะเวียนหัวนะ
เหนื่อยก็กิน
ระวังหลังนะด้านหลังมีกล้องนะอย่าวิ่งนะ
มายัง คุณลุงเสื้อส้มเหรอคะ
สวัสดีครับเอ้าเจ้า
แกขึ้นรถยัง
ไป
แกรองเท้าติดลม
ชิว
มาแล้ว
มาแล้ว
ถอยถอยถอย
พี่เดี่ยวชมวิวครับ ชมวิวสวยๆ ชมวิวสวยๆครับพี่เดี่ยว
แล้วลูกแกก็ไปแล้ว
ฮะ
คุณลุงเสื้อส้มอะ
ยังนู่น
ไหน
นู่น
นู่นไม่ใช่เหรอลูกแกลูกแก
นู่นแกอยู่นู่น
แกน่ะแกเห็นแล้ว
แล้วรองเท้าแกติดอยู่นั่นแล้วแกเข้าไปเอาอ่ะ
ใช่ไปเอาขึ้นมาในนั้นล้างน้ำอยู่